สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้คุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 นะครับ วันนี้จะนำเสนอภาพยนตร์เรื่อง Paycheck แกะรอยอดีตล่าปมปริศนานะครับ เขาออกฉายเมื่อปี 2003 ตอนนี้ปี 2020 แล้วนะครับ โอ้กี่ปีแล้วเนาะ17 ปีครับ เพิ่นได้มีโอกาสดูหนังเรื่องนี้นะครับ วันนี้เลยที่ทางช่องโมโน 29 ผม คือสมัยก่อนเนี่ยผมไม่ได้ดูหนังที่ในโรงเป็นหลักนะ ไม่เหมือนกับช่วงตั้งแต่ปี 2014 ที่ผ่านมาที่ผมโดูเกือบทุกเรื่องเลย แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเผอิญเปิดไปดูไปเจอในช่องโมโน 29 แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเริ่มแรกจากเห็นหน้าของพี่เบน แอฟเฟล็กนะครับ <laughs> เรียกลุงหรือเรียกพี่ดี แกเป็นดาราแสดงนำครับ แล้วก็มีฉากของอูมาเทอร์แมนออกมาด้วย โปสเตอร์ก็เคยเห็นนะครับ แต่ว่าไม่เคยอยู่ในความทรงจำเราเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยลองนั่งดูหน่อยซิเป็นยังไงบ้าง สำหรับหนังเรื่องนี้ใช้ชื่อไทยว่า Paycheck แกะรอยอดีตล่าปมปริศนานะครับ เมื่อปีฉายเมื่อปี 2546 เป็นหนังบันเทิงคดี แนววิทยาศาสตร์แอคชั่น ความยาวเนี่ย 1 ชั่วโมง 59 นาที สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังที่อ้างอิงจากเรื่องสั้นในชื่อเดียวกันโดยนักเขียน นิยายวิทยาศาสตร์ของฟิลิปเคดิกนะครับ กำกับโดยจอห์นวูครับ แล้วก็มีดาราคือเบน เอฟเฟล็ก อูมาเทอร์แมน ถ้าเราดูหน้าตาคนที่แสดงหนังในเรื่องนี้นะครับ เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันคุ้นๆว่ะ คุ้นๆนะครับ นอกจากพระเอกแล้ว วันที่ออกฉายเนี่ยก็คือ โอ้ ช่วงคริสต์มาสปี 2546 โอ้ แสดงว่าเป็นหนังที่แบบ เรียกว่าสมัยนั้นเนี่ยคือถือว่าวางโปรแกรมไว้ในช่วงที่แบบคนเขาต้องมาดูนะครับ ก็ประมาณ 60 ล้าน US 60 ล้านเหรียญ US สมัยนั้นนะครับ แล้วก็รายได้ของ Box Office เนี่ย 96 ล้านเหรียญ US ว้าว นะ <laughs> อ้าวกล่าวถึงหนังคร่าวๆกันไปแล้ว มาฟังความรู้สึกเมื่อได้ดูบ้าง ผมมีความรู้สึกว่า หนังเรื่องนี้นะ มันแบบว่าแบบ ผมรู้สึกว่ามัน คือเรารู้สึกว่ามันเชยอะ <laughs> คือเราดูจากปีปัจจุบันนั้นนะครับ คือถ้าเราดูเทคโนโลยีทุกอย่างที่มันปรากฏอยู่ในนั้นเนี่ย มันจะแบบ โห อะไรก็ไม่รู้อะครับ มัน แต่มันเป็นสิ่งที่ล้ำมากในสมัยนั้น ผมจำความรู้สึกตอนนั้นได้นะ ตอนนั้นเราก็ ถ้าเราย้อนไม่ได้ถึงเวลานั้นคือภาพในหนังเรื่องนี้มันล้ำมากเลย แต่วันนี้เราดูจากวันนี้ว่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังอะ หลายๆอย่างเป็นของจริงนะครับที่แบบ คือจินตนาการนะมันจะล้ำกว่าความเป็นจริงแต่ว่าถ้าสมมติเอาหนังเรื่องนี้มาทำใหม่ ผมว่านะมันจะเปลี่ยนฉากเปลี่ยนอะไรได้อีกเยอะเลยอะ แต่ที่ผมค่อนข้างโอเคนะก็คือ อย่างแรกเลยอะเรื่องของดาราเนี่ย ดูอย่างเบน เอฟเฟกนี่แกแบบ ก็เรียกว่านะเป็นดาราเบอร์หนึ่งตั้งแต่สมัยนั้นเลยก็ได้นะ ก็คือสมัยนั้นนี่หนุ่มฟอสหล่อเฟี้ยวครับแล้วก็คู่กับอูมาเทอร์แมนด้วย แล้วก็มีตัวละครอื่นๆอีกนี่อูมาเทอร์แมน คือ แล้วก็ในเรื่องของตัวงานตัวภาพเนี่ยครับ ค่อนข้างเนียบนะ อย่างว่าแหละนั้นได้ผู้กำกับจอห์นบูมากำกับนะครับเขาเป็นผู้กำกับหนังแอคชั่นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ ไอ้ช่วงธรรมดาเนี่ยเราก็คงไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่ว่าพอช่วงแอคชั่นเนี่ยผมมันโอเคมากเลย แล้วที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในจังหวะการแอคชั่นของเขาอ่ะมันไม่ได้มีแค่จังหวะ1 2แล้วก็จบอะไรเงี้ย มันมี1 2 3 4แล้วแบบพอดูแล้วจะเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ยมันเจ๋งอ่ะพอดูจบซีนแล้วจะรู้สึกว่าโอ้โห มันอิ่มอ่ะอะไรเงี้ยนะครับขนาดดูจากทีวีจอไม่ได้ใหญ่นะ Paycheck เรื่องนี้ ผมยังคิดเลยว่าสมัยนั้นเนี่ยถ้าเรามีโอกาสดูในโรงเนี่ยมันคงสนุกดีนะ ผมไม่แน่ใจว่าสมัยนั้นเนี่ย เพื่อนๆหรือว่าคนที่มาฟังคลิปนี้เคยมีโอกาสได้ดูบ้างไหมถ้ามีโอกาสได้ดูอ่ะลองเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับ ไว้ใต้คลิปก็ได้ว่ารู้สึกยังไงเวลาดูหนังเรื่องนี้นะครับ
You won't remember me, will you?
ก็ พอดูจบเนี่ยผมชอบนะผมว่ามันเป็นหนังที่ เนื้อเรื่องล้ำดีอ่ะเอามารีเมคได้เลยอ่ะนะครับ เพียงแต่ว่าบางอย่างก็อาจจะล้ำอีกถ้าเกิดสมมติมีโอกาสได้ทำจริงๆ แต่มันก็17 ปีแล้วนะ <laughs> ภาพแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเราจะรู้สึก แม่ คือล้ำสมัยนั้นแต่ก็เชยสมัยนี้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ในวงการเราก็คงเห็นหน้าพวกนี้อยู่อย่าง บอสตัวร้ายเนี่ยก็ นี่รู้สึกจะเป็น Two Face ในเรื่องแบทแมนมั้ง อ๋อ ดูเหมือนเขาจะทำงานด้วยกันมาหลายเรื่องนะ เอาละโอเค ก็ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ ถ้ามีคอมเมนต์ มีหนังเรื่องไหน ที่อยากจะมาคุยกัน สามารถมาคุยกันได้ ใต้คลิปเลยนะครับ โพสต์ความรู้สึกกันได้เลย แล้วก็ คือไม่จำเป็นจะต้องเห็นด้วย หรือชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถแสดงความเห็นกันได้ แล้วก็ถ้ามีหนังเรื่องไหน อยากจะชวนมาเมาส์กัน สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ สำหรับวันนี้ Song3672 ขอลาไปก่อน ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ